สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง รายการของเรานะคะวันพุธพฤหัสประมาณบ่าย 4:30 นทางไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าชีวิตของคนเรานั้น มีความทุกข์มากมายนะคะแต่ละคนเราก็ มีวิธีที่จะแก้ปัญหาต่างๆกันไป กรรมฐานเป็นวิธีหนึ่งที่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมสามารถที่จะน้อมนำเข้ามา แก้ปัญหาของเราได้หลายคนที่ปฏิบัติกรรมฐานแล้วสามารถจะรักษาเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองได้ในขณะที่อีกหลายคนสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะก็สามารถที่จะ ใช้กรรมฐานในการที่ทำให้มีความจำดีขึ้นนะคะเล่าเรียนได้ประสบผลสำเร็จดีขึ้นคนที่ทำงานนะคะก็เมื่อหันมาปฏิบัติกรรมฐานก็จะพบว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นวันนี้เรานิมนต์พระเดชพระคุณพระราชสุทธิยานมงคลหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโมแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีมาพบกับท่านผู้ชมในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกเป็นบุญคุณอย่างยิ่งนะคะที่หลวงพ่อกรุณาให้เวลากับเรา หลวงพ่อคะ
เจริญพร
นมัสการค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกรรมฐานจะแก้กรรมได้อย่างไรค่ะอยากจะนมัสการเรียนถามหลวงพ่อว่ากรรมฐานมีความหมายว่าอย่างไรคะ
ขอเจริญพร กรรมฐาน บางคนไม่เข้าใจเยอะ คำว่ากรรมต้องแปลก่อนกลลมแปลว่าการกระทำฐานตัวนี้แปลว่าถอฐาน
ค่ะ
ยึดเหนี่ยวจุดมุ่งหมายในงานของเขา เรียกกรรมฐานแปลว่าสภาพหน้าที่การงาน
ค่ะ
จึงเรียกว่ากรรมฐานแปลให้เด็กเข้าใจ
ค่ะ
อย่าไปแปลสูงเพราะกรรมฐานสรุปใจความแล้ว สภาพของชีวิต อยู่ในหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เรียกว่ากรรมฐาน
ค่ะ
เนี่ยมีแปลความหมายอย่างนั้นบางคนไปตีความกรรมฐานไปสู่นิพพาน
ค่ะ
น่าจะตีความหมายให้เด็กเข้าใจว่ากลลมแปลศัพท์ภาษาแปลว่าการกระทำฐานตัวนี้ไม่ใช่ถอถุง
ค่ะ ค่ะ
ฐานะ
ค่ะ
ถ้าใครทำกรรมฐานแล้วจะฐานะดี
ค่ะ
จับจุดงานอย่าทิ้งงานและหน้าที่รับผิดชอบในชีวิตของเขาเรียกว่าสภาพชีวิตรวมเรียกว่าหน้าที่การงานทำด้วยความถูกต้อง
ค่ะ
และงานนั้นก็เป็นงานที่ไม่มีโทษ
ค่ะ
และงานนั้นสำเร็จไปด้วยเหตุผลข้อเท็จจริง
ค่ะ
และงานสำเร็จนั้นทันต่อเวลาและเหมาะสมเรียกว่ากรรมฐาน
ค่ะ
แปลอย่างนี้
ค่ะหลวงพ่อคะหลักง่ายๆของการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยค่ะหลวงพ่อจะกรุณาแนะนำว่ายังไงคะ
กรรมฐานวิธีการกรรมฐานต้องพูดให้เข้าใจก่อน ที่เขาพูดกันทั่วๆไปกรรมฐานนี่ไปเป็นหัวใจกลาง เขาจะเรียกว่าสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานแต่ต้องลงกรรมฐานทั้งนั้น จะเป็นสมถะก็ได้วิปัสสนาก็ได้แต่ต้องลงกรรมฐาน คือสภาพชีวิตในหน้าที่การงาน สมถะ แปลว่าอะไรก่อน แปลว่าการศึกษา แสวงหาความรู้หรืออีกนัยยะหนึ่งเรียกว่าอุบายวิธีให้จิตสงบ เรียกว่าสมถะ เพื่อการศึกษาความจริงใจ ในเมื่อจิตสงบแล้ว เราจะรู้เหตุการณ์ได้ถึงจะต่อไปวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าว่าวิปัสสนากรรมฐานแปลว่าอะไร แปลว่า ภาวนาให้มันเกิดปัญญา ถ้าจิตไม่สงบศึกษาไม่ครบไม่รู้ของจริงนะจะไม่เข้าถึงวิปัสสนาแน่นอน วิปัสสนาแปลว่าศึกษาครบแล้ว จากสมถกรรมฐาน อุบายวิธีจิตสงบในเมื่อจิตสงบแล้วมันก็เกิดความรู้จริงขึ้นมา รู้จริงขึ้นมาก็เกิดขึ้น แปรปรวนแล้วก็ดับไป จึงจะรู้ของจริงปัญญาถึงจะเกิดเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานกรรมฐานจึงเรียกว่าแก้ปัญหาชีวิตได้ดีสุดขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ หลวงพ่อคะสำหรับชีวิตประจำวันนะคะสำหรับชีวิตประจำวันของพวกเราเลยเนี่ยนะคะเราจะใช้กรรมฐานอย่างไรคะที่จะให้เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตในประจำวัน
การที่ใช้ชีวิตในประจำวันและกรรมฐานต้องศึกษาก่อน กรรมฐานหน้าที่การงาน แล้วก็การหน้าที่การงานที่รับผิดชอบ ถ้าเราไม่รับผิดชอบแล้วจะไม่มีการงาน ในหน้าที่การงานอย่างนั้นรับผิดชอบตรงไหน เราก็ต้องแปลความหมายสั้นที่สุด คือการพัฒนาจิต การพัฒนาจิต ที่จะแก้ปัญหาได้ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยจิตเกิดที่ไหน จิตเป็นอะไรจิตแปลว่าธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเวลานานเหมือนเทปบันทึกเสียงมันไม่มีตัวตนให้เราไปจับคลำมันได้ เรียกว่านาม คือรูปแปลว่ากาย นามแปลว่าจิต แต่คนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะจะเรียกว่านามธรรมไม่ได้ คนเรียกว่านามธรรมมีธรรมะประจำจิตแล้วเรียกว่านามธรรม มันจะแก้ปัญหาและรับผิดชอบคนละรับผิดชอบทางไหนที่ว่าหน้าที่การงาน หนึ่งอาตมาจะไม่แปลศัพท์บาลี จิตเกิดทางตาตาเห็นรูปเกิดจิต หูได้ยินเสียงเกิดจิตที่หู กลิ่น จมูกได้กลิ่นเกิดรับผิดชอบที่จมูกคือเหม็นหรือหอม จิตมันเกิดที่จมูก แล้วก็ปากลิ้น รับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มจิตมันก็เกิด มันต้องรับผิดชอบกายสัมผัสร้อนหนาวอ่อนหรือแข็งที่นั่งลงไปต้องรับผิดชอบนี่ตรงนี้ถึงจะรู้ว่าจิตประจำวันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรถ้าหากว่าไม่รู้ตรงนี้เลยพัฒนาไม่ถูก และจะสามารถจะแก้ปัญหาชีวิตสภาพชีวิตเป็นอยู่ด้วยความไม่ถูกต้อง ถ้าเราเข้าใจกรรมฐานดีและสามารถจะไปพัฒนาและแก้ปัญหาชีวิตประจำวันประจำบ้านของเราได้เลยตาเห็นรูป ยกตัวอย่างให้เห็นเห็นปั๊บ สติดี สติก็กำหนด ส่งกระแสจิตที่ตรงหน้าผาก ส่งออกไปเห็นนี่ลูก นี่ของนี่มันเกะกะถ้าคนมีปัญญาจะต้องเก็บนี่รับผิดชอบตรงนี้ใช้แก้ปัญหาได้ขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะหลวงพ่อคะสำหรับกรรมฐานแก้กรรมได้อย่างไรคะ
อ๋อกรรมฐานแก้ได้แน่ แก้ยังไงก็ขอเจริญพรต่อไป กรรมฐานแปลว่าแก้กรรม กรรมอะไร ขอเจริญพรว่ากรรมครั้งอดีตที่ผ่านมา ต้องพูดตรงนี้ก่อนจะเข้าใจ คนที่เจริญกรรมฐานหนึ่งระลึกชาติได้ สองรู้กฎแห่งกรรมสามแก้ปัญหายังไงระลึกชาติได้ตรงไหนคนไม่เข้าใจ ระลึกชาติของตัวเองได้ชาติแปลว่าอะไร ชาติคือสีแดง นี่อาตมาจะตีความก่อนนะ สีแดงคือชาติ สีขาวคือพระศาสนาสีน้ำเงินนั่นหนาคือพระมหาจักรพงศ์ ธงไตรรงค์นี่ แล้วนี่เรารับผิดชอบ เรียกว่ากรรมฐานรำลึกชาติยังไงชาติคือตัวเองนะ รำลึกตัวเองได้
ค่ะหลวงพ่อไม่ได้หมายถึงย้อนไปในอดีต
ไม่ใช่
ค่ะ
เอานี่เลย อดีตเหมือนกันอดีตที่มันผ่าน
อดีตในชาตินี้
เอาในชาตินี้
ค่ะ
ให้ชาติโน้นอย่าเพิ่งไปพูดมันไกลมากเอาที่ให้เห็นก่อน อดีตชาติของคุณโยมยกตัวอย่าง โยมนั่นแต่เป็นเด็ก เจริญวัยชนะสามาหรือเอาที่แล้วมาปีที่แล้ว
ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นชาติทั้งนั้น
ชาติทั้งนั้นเกิดดับเกิดดับเป็นชาติเป็นภพ แล้วก็คุณโยมเนี่ย สมมติว่ายังไม่มีธรรมะเลย ยังไม่มีธรรมะมาเจริญกรรมฐานมันก็มีธรรมะขึ้นมีสติสัมปชัญญะขึ้นพอมีสติสัมปชัญญะแนบสนิทจิตในหัวใจเกิดปัญญา ปัญญาก็ระลึกถึงชาติตัวเองได้ยกตัวอย่างให้เห็น เมื่อปีที่แล้วนี่เล่นการพนัน เมื่อปีที่แล้วนี่ฉุยแฉกแตกลานเงินเดือนออกไปฉุยแฉกหมดไม่ได้ดูครอบครัวเลยนะ นี่ตรงนี้ระลึกชาติอย่างนี้ ว่าปีนี้ต่อไปเนี่ย ข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้ขาด ต้องเติมเกินต้องตัดเพื่อประหยัดเวลานี่กรรมฐานขาดก็ไม่ไปเติมเกินก็ไม่ตัดประหยัดเวลาไม่ได้นี่ระลึกชาติอย่าง นี่ชาติที่นี่ ระลึกถึงตัวเองค่ะอ่านตัวออกจะได้บอกตัวได้จะใช้ตัวเป็นจะได้เห็นตัวตายจะได้คลายทิฏฐิจะได้ดำริชอบจะได้ประกอบกุศลได้ผลนาเป็นหลักฐานสำคัญตรงนี้สิจุดลุงจุดแวงจุดตะแคงตั้ง โลกเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ระลึกถึงตัวเอง ระลึกชาติ ชาติคือตัวเอง ไม่ใช่ชาติคือธงชาติและไม่ใช่ชาติคือหมู่สัตว์ หรือไม่ใช่ชาติคือประเทศไทยชาติตัวนี้หมายถึงตัวเอง ระลึกชาติว่าปีที่แล้วเนี่ยเงินเดือนไม่พอใช้ก็ต้องประหยัดเป็นข้าวขาดเติมเข้าไปเกินตัดออกซะเอาที่ตัดที่เกินเอามาเติมที่มันขาดถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่กรรมฐานไปสวรรค์นิพพานไปบวชชีพราหมณ์มาอย่างนั้นเหรอ ผิดล่องเลย นี่ข้อหนึ่งสองรำลึกอะไรได้ รำลึกชาติที่สองบำลึกถึงบุพการีได้ ถ้าคุณโยม ไม่มีธรรมะไม่นึกถึงพ่อแม่หรอก ขอฝากไว้เลยนะขอญาติโยมทั้งหลายผู้ฟังผู้ชมก็ตาม คนเราเด็กเดี๋ยวนี้ ขอสตางค์พ่อแม่เรื่อยถ้ามีธรรมะขึ้นมาถึงจะรู้ ขอสตางค์พ่อแม่เรื่อยมีทุกข์ถึงจะคิดถึงแม่นี่คือชาติบุพการีถ้ามานั่งธรรมะจะร้องไห้คิดถึงแม่นะ คิดถึงพ่อนะถึงจะถูกไม่ใช่ไปสวรรค์นิพพานรำลึกชาติที่สอง รำลึกถึงบุพการีได้จะไม่ลืมแม่ลืมพ่อลืมแน่ๆลืมปู่ย่าตายายจะไม่ลืมชาติภูมิมาติภูมิของตนจะไม่ลืมเครื่องอุปกรณ์ใช้สอยที่พ่อแม่หามาให้และจะไม่ลืมตัวลืมตายและจะไม่ลืมมือสองเท้าสองสมองหนึ่งที่พ่อแม่ให้มาพ่อให้หัวใจแม่ให้มือให้เลือดน้ำเหลืองทำไมลืมนี่ตรงนี้รำลึกชาติได้แน่นอนจะไม่ลืมพ่อแม่เลยจะเคารพพ่อแม่อย่างดียิ่ง เนี่ยประการที่สองและเขาจะไม่เถียงพ่อเถียงแม่เลยน้ำตาจะร่วงทันทีนะ นี่รำลึกชาติที่สองสามรู้กฎแห่งกรรมจากการกระทำของเขา ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันดีหรือชั่วประการใดตัวรู้ตัวเป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิไม่ใช่คนอื่นมารู้ เรารู้ตัวแล้วจะทำผิดหรือทำถูกหรือดีหรือชั่วประการใดคุณโยมรู้ตัวอย่างนั้นนะไม่ใช่ไปรู้คนอื่นครับสามแก้ไขปัญหายังไงในเมื่อเรารู้ดีรู้ชั่วมีเวรมีกรรมชนีไม่ปฏิเสธทุกข้อหาต้องยอมรับกรรม จากที่การกระทำเขาเป็นต้นนะธรรมาที่ข้อหักมาก็เพราะอย่างนี้เองนะ นี่เราก็รู้แก้ปัญหาตรงนี้ขอเจริญพรอย่างนั้น
กฎแห่งกรรมเนี่ยค่ะหลวงพ่อจะกรุณาอธิบายต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ ขอเจริญพรแหมดีมากถามเรื่องกฎแห่งกรรม ต้องแปลให้เข้าใจไปแปลสูงเด็กไม่เข้าใจ กฎ แปลว่าอะไรก่อน กฎแปลว่าดัน กดให้ลง ให้จมลงไป กฎแห่งกรรม กรรมแปลว่าการกระทำใช่ไหมคุณโยม ทำดีมันก็ดันไปทางดีทำชั่วมันก็ดันไปทางชั่ว กฎเกณฑ์วิธีการคนแล้วต้องมีกฎเกณฑ์ มนุษย์จะต้องมีกฎเกณฑ์ของมนุษย์อยู่ด้วยการมนุษย์เดี๋ยวนี้มนุษย์ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีสมบัติมนุษย์เลย นะแล้วจะรู้ได้ยังไง อาตมาก็ขอฝากไว้ด้วยว่าพี่น้องชาวไทย ทั่วๆไปเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจกฎแปลว่าดัน คล้ายๆว่าคนจะสูงขึ้นมาเนี่ยมันค่อยกดลง กดลงแต่ทำดีมันก็ดัน ไปทางดีทำชั่วกดลงไปเลยกดลงไปชั่วเลยนะเอาดีไม่ได้เลยจึงเรียกว่ากฎแห่งกรรมฉะนั้นขอเจริญพรสั้นๆ
ค่ะหลวงพ่อขาจะมีนักวิชาการเขาว่าหลวงพ่อไหมคะว่าหลวงพ่ออธิบายไม่ตรงกับที่คนอื่นเขาอธิบายนะคะ
เขาก็มีพูดเหมือนกันแต่อาตมาพูดกฎแห่งกรรมตามเป็นจริง ไม่ได้เอาหลักใครพุทธเจ้าสอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมเอาหลักนี้มาพูด ทำดีให้มันได้ชั่วไปสิทำชั่วได้ดีอย่างไร เนี่ยเอาหลักนี้มาพูด ไม่มีใครเถียงฝรั่งก็เถียงไม่ขึ้นแต่นักวิชาการจะเถียงไงก็เถียงไปเพราะวิชาการเนี่ยมันมีแต่ความรู้มันไม่มีความคิด มันไม่มีสติปัญญา แต่คนที่มีปัญญาจะคิดให้ชะลอบลงไปคิดให้สั้น และให้ได้ใจความนะไม่อย่าคิดยาวจนน้ำท่วมพุงบุ้งหลงเหลงใช้ไม่ได้แต่อาตมา ได้ของจริงเนี่ยกฎแห่งกรรมตามเป็นจริงไม่ผิดเลยเนี่ยขอเจริญพร
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานสี่ค่ะหลวงพ่อว่าเกี่ยวข้องกันยังไงกับการแก้กรรม
อ๋อสติปัฏฐานสี่เนี่ยการแก้กรรมเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ สติปัฏฐานสี่ต้องอธิบายก่อน หนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะอธิบายสั้นๆ การ ภาวนา สติปัฏฐานสี่ข้อหนึ่งกายานุปัสสนาไม่ใช่หมายสูง กายยืนกายเดินกายนั่งกายนอน กายเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดเหยียดขาเอาสติยัดเข้าไปเท่านั้นเอง มีสติในการเดินควบคุมจิตนี่คือศีล นี่คือศีล ได้ความแล้วเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาแปลว่าอะไรแปลว่าบังคับไม่ได้ บัญชาไม่ได้ มันเกิดขึ้นเอง เวทนามีสามอย่างหนึ่งสุขก็เวทนา ทุกข์ก็เวทนาอุเบกขาเวทนามีสามเวทนาแต่สุขแปลว่าอะไรดีใจ ดีใจมาก ต้องตั้งสติไว้ สองเสียใจมากก็ตั้งสติไว้ สามอุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ในเมื่อไม่สุขไม่ทุกข์แล้วจิตไม่มีที่เกาะ ไม่สุขไม่ทุกข์จิตมันก็ลอยออกไป เป็นมนุษย์บุรุษโคมลอยต้องมีสติเช่นคุณโยมเสียใจดีใจ ดีใจยกตัวอย่างให้เห็นวันนี้เขาจะเงินมาให้10 ล้าน เย็นวันนี้ ดีใจเรื่อยไม่จะตั้งสติไว้ แล้วเงินเนี่ยพลาดไปไม่ได้มาตามแบบเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แน่นอน แล้วโยมจะเสียใจแก้ไม่ได้ ต้องเตรียมตัวนะก็ต้องบอกว่ากำหนดดีใจหนอที่ลิ้นปี่เนี่ย หายใจยาวๆไว้ พอตั้งสติได้ไอ้สติมันจะบอกเย็นนี้ไม่ได้เงิน มันจะบอกเองนะ มาบอกว่าเย็นนี้ไม่ได้เงินเขาไม่ได้มาให้ เราจะได้เตรียมตัวไปหาที่อื่นแทนจะได้ไม่เสียใจนี่ เรียกว่าสุขเวทนา ดีใจต้องเตรียมตัวเสียใจเสียใจทำไง เสียใจอย่าไปปล่อยความเสียใจค้างไว้นี่เวทนา อย่าความฟังโกรธค้างคืนไว้จะมีอารมณ์ค้างตอนเช้าจะทำงานไม่สำเร็จนี่ปัญหาแก้ไขปัญหา เราก็กำหนดโกรธ ตั้งสติหายใจยาวๆเอาสติไว้ที่ลิ้นปี เอาเชือกวัดตั้งจมูกถึงสะดือแล้วก็วัดปึ่งกลางนี่เจตสิก คือลิ้นปีหายใจยาวๆความโกรธจะหายไปคนโกรธนี่หายใจสั้นนะ แล้วเราก็แก้ไขปัญหาด้วยการหายใจยาวๆซะมันจะหายโกรธ
หายใจแรง
หายใจยาวๆแผ่วๆเบาๆสบายๆเหมือนเครื่องลงสี ชังๆแผ่ไอ้น้ำมันสีข้าวมีพลังสูงแต่ไอ้เครื่องไซเคิลไวๆเนี่ยเครื่องไม่มีพลังนะหายใจเร็วๆเนี่ยคือโมโหง่ายขาดสติ ขาดสติมากนี่คือเวทนา เราต้องกำหนดทั้งดีใจเสียใจจะได้ไม่ต้อง ปลงให้มันตก แล้วอุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์เราต้องกำหนดรู้ตัว รู้ตัวเขาไว้อย่าเสียท่าจิตมันจะลอยออกไปหาที่เกาะเกี่ยวไม่ได้ก้าวไม่มีที่เกาะเกาะไม่มีที่เก็บคนไม่มีกฎเกณฑ์วิธีการ ไอ้กฎแห่งกรรมอย่างหนึ่งกฎหมายอย่างหนึ่งกฎหมายนี่เขาแก้คนดื้อ ต้องมีกฎเกณฑ์วิธีการคนฝ่าฝืนกันมากมายเพราะคนขาดธรรมะไร้คุณธรรมนั่นเองขอเจริญพรอย่างนั้น
การ ทำกรรมฐานนะคะกับการทำทานเนี่ยค่ะอย่างไหนจะได้บุญมากกว่ากันคะ
อ๋อการทำกรรมฐานกับการทำบุญ ให้ทานต่างกันลิบเลย
ค่ะ
ให้ทานนี่ไม่ต้องไม่พูดแต่หลักวิชาเขาบอกว่าทานศีลภาวนาใช่ไหม
ค่ะ
ทานศีลภาวนา จะยกตัวอย่างให้เห็นเลย
ค่ะ
ทาน ทำทานได้ไอ้ขโมยก็ทำทานได้มันให้ทานได้แต่มันไม่มีศีลนะ
ค่ะ
ไม่มีศีลนะใครก็ทำทานได้แต่มันมีปัญหาอยู่อัน ทานศีลและภาวนา ก่อนที่จะไปทำทานก็ต้องรับศีล
ค่ะ
ต้องมีศีลก่อนยกตัวอย่างให้คุณโยมเห็นทาน ไม่มีศีลเหมือนทานโยมไปเรือพาย
ค่ะ
สินค้า ไปเรือพายแล้ว ถ้าโยมมีศีล ขึ้นมาอีกตั้งสติไว้การทำทานโยมจะได้บุญเหมือนทานของสินค้าโยมไปรถยนต์ขึ้น นี่
ทานนั้นสูงขึ้นถ้าหากว่าเรามี
สูงขึ้นไปเร็วขึ้น ถ้าโยมมีภาวนาด้วยทานของโยมคือสินค้าจะไปเครื่องบิน นี่ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทาน กับศีลและภาวนา มันยังต่างกันลิบเลยคนเราไปให้ทานก่อนพระเจ้าสอนว่าทานการให้ แต่ให้กันเนี่ยแล้วก็ช่วยกันเนี่ยแต่ไม่มีศีลเลย ให้ไปช่วยไปอาจไปติดคุกก็ได้ขาดสติขาดศีลสามารถไปทำความชั่วได้ ต้องมีสติ ต้องมีศีลมีธรรม แล้วก็มีความดีคือภาวนา เนี่ยเพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานกับการให้ทานมันยังต่างกันเหมือนกันไม่ได้ แต่การจำกรรมฐานเนี่ยเป็นจุดหมายของคน ถ้าคนเรามีเจริญกรรมฐานปั๊บทานมันจะมาเอง ทานบริสุทธิ์ ทานที่เราให้กันเนี่ยส่วนมากไม่มีศีลไม่มีภาวนามันก็เป็นการทานแลกเปลี่ยน ทานไม่จริง ถ้าคุณโยมมีภาวนานั่งกรรมฐานพับจะเกิดเมตตาก่อน ได้อานิสงส์เมตตาก่อนเลยใช่ไหม แล้วก็จะอยากจะช่วยเหลือคนโน้นอยากจะให้คนนี้และไม่หวังผลตอบแทนด้วย นี่เรียกว่าภาวนาสูงสุดเนี่ยแต่เพราะนั้นการบุญให้ทำบุญทุนทาน มันยังต่างกันกับไอ้ภาวนาต่างกันตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเรานั่งภาวนาใช่แล้ว ทาน มีสองประเภท ทานที่ให้แลกเปลี่ยนแต่ทานชั้นสูงจากนั่งกรรมฐานเนี่ยทานอะไรรู้ไหมไม่ต้องเสียเงิน เสียสละความชั่วเจ้าตัวได้นี่คือทานเสียสละ คนที่ทำทานเนี่ยมันเสียสละความชั่วได้ไหม ไม่ได้นี่ต้องตีความให้เด็กเข้าใจ ทานที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาไม่ต้องใช้สตางค์ ไม่ต้องใช้เงินนะ แล้วทางนั่งกรรมฐานน่ะเข้าก็จะได้รู้ตัวว่าสามารถจะกำจัดความชั่ว ออกจากตัวได้นี่พูดอย่างต่ำๆไม่ต้องเอากิเลสหมดแล้ว เอาแค่ความชั่วในตัวเองออกไปได้ไหม ถ้าออกไปได้เป็นทานชั้นสูงเช่นยกตัวอย่างให้เห็นงานศพพ่องานศพแม่เนี่ยเอาเหล้าไปกินกันที่งานศพแล้วมาเป็นอะไรอ่ะนะแล้วเล่นการพนันหน้าศพแม่เลยได้เหรอแล้วก็พระกำลังสวดเนี่ยแล้วก็ไปเล่นหน้าศพแล้วไปทำทานอย่างนี้ได้บุญไหม ไปทำบุญ ต้องละบาป ไปสร้างความดีต้องละความชั่วจึงภาวนาสูงสุดแล้ว ไม่ต้องใช้สตางค์เลยมันก็เกิดเมตตาเกิดช่วยเหลือกันไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใดตรงนี้เป็นจุดหมายสำคัญเพราะนั้นสรุปว่า ทานเฉยๆ กับภาวนาภาวนาสูงกว่าโดยไม่ต้องใช้สตางค์เลยนี่ขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ หลวงพ่อคะอีกคำถามหนึ่งค่ะคนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเลยจำเป็นไหมว่าเขาจะต้องเริ่มการทำกรรมฐานครั้งแรกกับพระหรือว่าสามารถจะนั่งทำได้ที่บ้านคะ
อ๋อขอเจริญพรดีมากจะนั่งทำกรรมฐานที่บ้านไม่ได้หรอก ต้องมาฝึกก่อนให้รู้แนว ว่าทำอย่างไรบางคนเนี่ยไปทำกรรมฐานที่บ้าน แล้วก็อ่านหนังสือแล้วทำเองไม่ได้ผลเลยไม่มีครู เหมือนอย่างยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราเรียนม.1 ถึงม.6 อ่ะไม่มีครูได้ไหม ต้องมีครูแต่ก็มาฝึกรู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็ทำที่บ้านได้ ไม่ขัดข้องเลย ตอนนี้ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยบางคนก็อ่านหนังสือไม่ออกเลยนะไม่รู้อะไรเลยทำกรรมฐานดีกว่าคนที่อ่านหนังสือออกนะ ไม่รู้อะไรเลยดีมากถ้ารู้โน่นรู้นี่มันรู้มากเกินไปมันไม่รู้จริง มันรู้มากเดี๋ยวนี้คนรู้มากรู้จริงหายากรู้มากหาง่าย รู้จริงต้องทำได้ รู้จำต้องท่องได้ รู้แจ้งต้องคิดก่อนนี่คือกรรมฐานไม่จำเป็นเลย เนี่ยคนอ่านหนังสือไม่ออกก็ดีนักละ คือไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองเลยกระจ่างชัดขึ้นมาเลย มันมีประโยชน์เหมือนกันนะแต่การทำที่บ้านกับทำที่วัดมันต่างกัน เรายังไม่เคยฝึกเลยอ่ะยังไม่มีฐานเลยนะต้องมาวัดก่อน มาฝึกให้พระท่านสอน วัดไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวัดอัมพวันหรอกวัดไหนที่เขาสอนก็ไปพอแนะแนวเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำที่บ้านถ้าสงสัยก็ต้องไปถามพระเพราะว่าเรียนหนังสือกับไอ้พวกพัฒนาจิตมันต่างกัน ต้องถาม เพราะเป็นการสอบอารมณ์ด้วยว่าอารมณ์ไปแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะผิดทางเขาจะเรียนพรอย่างนั้น
ค่ะคนที่ทำกรรมฐานนะคะจะแนะนำว่าอายุช่วงไหนไหมคะ หรือว่าทำได้ตลอดเวลา
อ๋อกรรมฐานนี่ไม่จำเป็น
ค่ะ
เมื่อสมัยพุทธกาลนะ7 ขวบสำเร็จเป็นพระอรหันต์
ค่ะ
แต่มาในสมัยนี้จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะถ้าเขามีศรัทธา และเขารู้เรื่องกรรมฐานเขามาด้วยศรัทธานะได้ผลนะไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่ ถ้าเขารู้เรื่องดีเขามาเนี่ยมาด้วยศรัทธา แล้วก็จะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ได้9 ขวบ10 ขวบก็ทำได้ดีผลถมไปแต่คนแก่ ขนาดแก่แล้วไม่เอาไหนก็มีแก่อะไรแก่ไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วไม่เอาไหนเลยแล้วมาทำกรรมฐานจนแก่อินทรีย์มันก็หย่อนยานแล้วไม่ได้ผล เด็กสู้เด็กไม่ได้เด็กกำลังดีกำลังอินทรีย์แก่กล้าถ้าเขาเกิดมีศรัทธาเขาเข้าใจเรื่องนี้เขาทำได้ผลไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่
เรียนถามว่าสมัยนี้เนี่ยมีคนนิยมที่จะไปทัวร์นะคะไปทัวร์3วัด9วัดนะคะนิยมกันมากเลยหลวงพ่อคิดเห็นยังไงคะ
อาตมาว่าดีเหมือนกันดีสำหรับผู้ที่ไปเที่ยว ทัวร์บุญ บุญวัดโน้นบ้างบุญวัดนี้บ้างแล้วกลับไปนั่งทะเลาะกัน มีเยอะแยะเลยแล้วก็ทัวร์มาที่วัดเยอะ
ออกมาที่นี่ด้วย
มากินข้าวอย่างเดียว มาเลี้ยงข้าวแล้วให้ธรรมะ ก็ดีอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลย ถ้าคนที่เขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้วเขาไม่ไปทัวร์บุญแล้ว เขาต้องการเอาบุญไว้ในใจของเขา ไอ้อย่างไปทัวร์บุญเนี่ยตามวัดก็ดีมีประโยชน์เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์สำหรับไปเที่ยว ไปศึกษาตามวัดแต่เสียใจด้วยคน